ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองพามารื้อดูมันเทศญี่ปุ่นดูบ้างนะครับว่า เขาเนี่ยจะมีการลงหัวหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมทดลองปลูกมาประมาณสามเดือนนะครับผม ก็มีอยู่ประมาณ ห้าต้นนะครับนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวผมจะลองรื้อดูนะครับ ถ้าเกิดเขาเริ่มลงหัวเนี่ยอาจจะต้องบำรุงเป็นปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ที อี นะครับ ผมอาจจะสลับกันให้อาทิตย์หนึ่งก็ อาจจะเป็นทุกสามวันก็สูตรนี้ ทุกสามวันก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ สลับกันให้นะครับผม อันนี้ผมผสม สิบ ยี่สิบ สามสิบ ที อี นะครับ ผสมไว้ในแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองมารื้อดูนะครับว่าเขาจะมี หัวหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ เขาบอกว่ามันเทศญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าใบเขาออก เป็นทรงพุ่มด้านข้างเราก็ต้องตัดแต่งนะครับ ไม่งั้น รากไอ้รากที่อยู่ตามเนี่ยนะครับ กิ่งเขาเนี่ยจะลงไปแล้วก็ไปหาอาหารข้างล่างทำให้เกิด เป็นหัวมันข้างล่างแล้วก็จะแย่งสารอาหารกันนะครับ หัวมันก็จะไม่ ไม่มีแล้วก็จะเล็กนะครับผม จะลองลองขุดดูนะครับว่าเขาจะลงหัว อ้าวนี่นี่ครับ นี่มีหัวแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าหัวยังเล็กอยู่นะครับ อาจจะต้องบำรุงปุ๋ยนะครับ เพราะว่าสังเกตจากก้านนี้นะครับ ก้านมันเล็ก ยิ่งถ้าก้านใหญ่ มันก็จะยิ่งลูกลูกใหญ่นะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นหัวอยู่นะครับ แต่ว่ายังเล็กอยู่ นี่นะครับ หัวหัวมันนะครับ นี่ก็เป็นนะครับ อาจจะต้องบำรุงปุ๋ยดีๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ยังเล็กอยู่เลยนะครับ ขุดตรงอื่น โอเค ก็ทำให้ให้ให้ผมรู้ว่าต้องบำรุงนะครับผม เดี๋ยวมาดูต้นนี้ ดูบ้างนะครับผม ต้นนี้ ก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ นี่เนี่ยครับ โอ้โห ก็ ก็ลงหัวนะครับ แต่ว่าหัวมันยัง มันยังเล็กอยู่นะครับ นี่นะครับ ลงหัวอยู่แต่ว่ายังเล็กอยู่ เดี๋ยวเราต้องบำรุงปุ๋ยดีๆนะครับผม อาจจะต้องใส่ ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ นะครับ นี่นะครับ ก็ หัวเขายังเล็กอยู่ ก็โอเคครับผม ก็ทำให้ผมได้รู้แล้วว่า หัวเนี่ยมีอยู่นะครับ แต่ว่าเราต้องบำรุงให้ดีๆนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ ที อี นะครับผม แล้วอีกทุกประมาณสัก สามวันเราก็จะสลับเป็น ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ นะครับผม นี่ครับ ต้นอื่นก็น่าจะลงหัวนะครับ แต่ว่าหัวจะเล็กเหมือนกัน ก็ทดลองปลูกไปเรื่อยๆครับผม <laughs> ปลูกอันนั้นอันนี้บ้างก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างครับผม โอเคครับ มันเทศญี่ปุ่นครับผม เดี๋ยวลองติดตามรับชมดูนะครับ ว่าหัวเขาจะมีการขยายใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ